สวัสดีครับชาว brother สักไหนดีคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านสักที่ย้อนกลับไปช่างสักสมัยก่อนเนี่ยต้องสักได้ทุกสไตล์ ร้านนี้เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นร้านดังนะฮะ แถวเซ็นทรัลเวสเกตตอนนี้อยู่ที่ บี บี Market ง่ายๆเลย เอาแบบมาอยากจะปรับเปลี่ยนอะไร ปรับเปลี่ยนไป แต่เอาตามแบบเลยนะ สักได้ทุกสไตล์ และสักดีด้วยสิไป Kwan Tattoo Studio ไม่ต้องมาแล้วงานแบบเฉพาะสไตล์อะร้านนี้เขาสามารถสักได้ทุกอย่างนี่ประสบการณ์นานกว่า ยี่สิบสาม ปี ราคาไม่แพงสามารถสอบถามเพื่อนัดคิวได้นะคะโอสกูไปเลยฮะ แต่ผมบอกเลยนะ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยคือฝีมือเขาดีฮะ เดี๋ยวไปดูงานเขากัน มาอยู่กับขวัญขวัญ Tattoo Studio เป็นที่เรียบร้อย อย่างที่ผมบอกไปสวัสดีครับขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าสักไหนดีของเราเนี่ยช่วงหลังอ่ะเราก็จะเลือกไปเฉพาะทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นงาน Black Work Japanese Realistic ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าผมมีความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ร้านสักกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนะก็จะเป็นสไตล์ขวัญ Tattoo Studio เนี่ยแหละคือสามารถที่จะสักได้ทุกสไตล์ ที่ผ่านมาผมทำงาน custom นะฮะไปร้านที่ทำงาน custom ไว้ซะเยอะส่วนใหญ่แต่ผมยังมีความรู้สึกว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมอยากจะหาร้านสักร้านหนึ่งที่เป็นร้านที่ช่างมีประสบการณ์ทำได้ทุกสไตล์งานไม่จำเป็นที่ custom จ๋าเราอาจจะไปหาตาม Pinterest หาภาพในเน็ตมาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ภาพประมาณนี้เนี่ยแล้วมาให้ช่างทำแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องมั่นใจนะว่าช่างที่ผมแนะนำเนี่ยต้องเป็นช่างที่มีฝีมือมีประสบการณ์สามารถทำได้ทุกแนวและนี่แหละฮะร้านนี้แหละร้านนี้ถ้าเกิดเข้าไปดูในเฟซเนี่ยคนตามตอนนี้กี่แสนนะ
น่าจะเกิน สี่แสนห้า แล้วอะค่ะ
น่าจะ สี่แสนห้าเยอะมากเลยอ่ะขวัญคิดว่าทำไมอ่ะคนถึงตามเราถึงสี่แสนห้าอะไรที่เป็นจุดเด่นของร้านเรา
ถ้าอย่างร้านขวัญนะคะ อาจจะเรื่องบริการ
อ่า
ช่างสักทำงานเร็ว ไม่ต้องทนเจ็บนาน แล้วก็ลูกค้าก็บอกต่อๆกันไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
อ่าครับ โอเค และที่สำคัญเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าให้ผมทายนะราคาเนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานซึ่งไม่สูง
อ่า ของขวัญอาจจะอยู่ที่งานถามว่าสูงไหม อยู่กลางๆแล้วกันค่ะ <laughs>
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะช่างขวัญเป็นหนึ่งในช่างเป็นเจ้าของร้านแต่คนที่สักเนี่ยคือแฟน
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าช่าง
ช่างโลดค่ะ
ช่างโรดเป็นแฟนของขวัญซึ่งเป็นคนเป็นเป็นช่างที่ณตอนนี้
ใช่ จะเป็นประจำอยู่ใช่
เป็นประจำอยู่ที่นี่เลยและช่างโรดที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาทำได้ทุกสไตล์จริงๆ
ทุกแนวเลยค่ะ
ไอ้ background เขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เป็นช่างสักนี่เห็นบอกประสบการณ์ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยลองเล่าคร่าวๆได้ไหม
ใช่ คือเดิมอะแต่ก่อนเลยอะค่ะ จะเริ่มมาจากอยู่สะพานพุทธที่พี่พอนึกออกไหมคะที่เป็นโซนวาดรูปหรือโซน paint อันนั้นนะคะคืออยู่ตรงนั้นมาก่อน
โอ้โหสะพานพุทธเออ เออ
แล้วก็เริ่มมาปรับมาสักขึ้นอะไรขึ้น
อืมอืม
จนสะพานพุทธแล้วก็ย้ายมาอยู่เนี่ยค่ะ <chuckles> ใช
อ๋อก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลย
่
ชอบสไตล์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาทำได้ทุกแนวจริงว่ะ
อ่าฮะ
แล้วเป็นช่างคนเดียวเลยนะที่ทำได้ทุกแนว
<chuckles> ใช
ปก่ติเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านสักเขาก็จะเลือกที่ว่าอ่ะคนนี้เอามาทางนี้เลยคนนี้มาทางนี้ แต่ของเรานี่คือแบบว่า เรียกว่าดำเนินธุรกิจกันแบบโอ s กูสมัยก่อนจริงๆ คือทุกแนว ปกติแล้วเดี๋ยวนี้คนละแวกนี้เนี่ยชอบแนวอะไรเป็นพิเศษครับ
เอาจริงๆอ่ะญี่ปุ่นอ่ะมาเป็นหลักอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่อ่ะลูกค้าจะถามด้วยความที่เขารู้จักแนวเนี้ย
ครับ
กันซะเยอะการมองเห็นอาจจะอย่างอื่นยังน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะถามลายอย่างนี้มาก่อนแต่พอมาถึงร้านบางคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจก่อนพอเปิดงานแนวอื่นหรืออะไรเพิ่มเขาก็เปิดโลกมากขึ้นอาจจะแบบมีงานอื่นเข้ามาหรือเปลี่ยนเป็นแนวทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ่า อืม ตีไปสักอ่ะงานสักสี่ชั่วโมง ปกติแล้วเนี่ยที่เนี่ยจะคิดยังไงครับ
ถ้าประมาณช่วงแขนอย่างนี้แล้วกันนะคะด้านนอกด้านเดียวช่วงหัวไหล่ถึงเหนือศอก
อ่า ครับ
อาจจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย อยู่ที่รายละเอียดของงานนั้นๆนะคะ
แล้วก็สมมุติว่าอ่ะเจ็ดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อยเนี่ยคืองานบางทีไม่จำเป็นว่าต้องมา custom สไตล์ช่างจ๋าขนาดนั้น คือเรียกว่าไปดูใน Pinterest มาชอบลายเนี้ยก็เอามาให้ช่าง
ได้เลย
ได้เลย
ใช่ค่ะ
อาจจะปรับนู่นปรับนี่หน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันต้องยังไงมันต้องนัดกันก่อนแล้วก็ต้องดูภาพก่อนถูกต้องไหมว่าเราต้องการภาพประมาณนี้ต้องการปรับขนาดไหน
ใช่ใช่ค่ะอาจจะดูที่ความเหมาะสมของแขนลองถ่ายรูปมาส่งมาในเพจคุยแบบตัวอย่างที่เราชอบมาปรับแล้วลองวางให้ดูอะค่ะ
อ่าครับ ครับ อ๋อก็คือจะต้องเจอกันก่อนถ้าเป็นไปได้
อ่าอะถ้าเป็นไปได้หรือไม่เดี๋ยวนี้ลูกค้าจะชอบคุยผ่านเพจแล้วก็นัดทำเลย
อ่า โอเคแต่ก็อาจจะถ่ายรูปแขนมาให้ดู
ใช่ใช่
ว่าประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะ
นี่วันหนึ่งสักกี่คนเนี่ย
อ่ามีเป็นสิบก็มีค่ะ <chuckles> อยู่ที่วันนั้นรายใหญ่รายเล็กอะค่ะ
เดี๋ยวกันนะสิบนี่คือช่างคนเดียวลุยสิบงานเลยเหรอ
ต้องดูว่ารายใหญ่รายเล็กด้วยอะค่ะใช่
แต่ก็ทำได้เหมือนกันเคยมีแล้ว
ทำได้ ค่ะใช่
เนี่ยอันนี้คือแบบว่าช่างสมัยยุคที่แบบประเทศไทยเป็นจริงๆนะสมัยก่อนย้อนกลับไปผมว่าก็ต้องสิบกว่าปีที่แล้วอะสิบถึงยี่สิบปีอะเอากันแบบว่าวันๆหนึ่งคือสักอย่างเดียวเลย
มาถึงก็ค่ะเริ่มเลย
ไม่ต้องมานั่งวาดศิลปะแบบสไตล์ช่าง custom แล้วล่ะเออแต่ว่าฝีมือเขาดีจริงเอามาดูเนี่ยผมยังงงเลยนะโดยเฉพาะงาน real เนี่ยโอ้โหงาน realistic เขาเนี่ยงาน black work ที่สุดเลยก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นพวกงาน realistic นะฮะที่เป็นเป็นเป็น black work อะส่วนใหญ่เนี่ยช่างก็จะใช้เวลาหน่อยเนาะในการสักแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้เสืองาน real เนี่ยที่แบบว่าวันเดียวเสร็จ
เสร็จค่ะ
สบาย เป็นคนทำงานเร็ว
ประมาณ
ช่างยุคโอสกูนี่ทำงานเร็วอยู่แล้ว ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ประมาณนี้อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย สมมติว่าวันเดียวเสร็จเนี่ยเราเราเราจะชาร์จลูกค้าไงครับ
ค่ะ ที่ร้านขวัญนะไม่ได้คิดเป็นชั่วโมงอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า
คิดเป็นชิ้น
ใช่คิดเป็นชิ้นงานหรือ
อืม
detail ของงานนั้นๆนะคะ
อ๋อนับเป็นชิ้นก็แล้วก็ดู detail เอา
ใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยวันวันเดียวเสร็จใช่ไหมอันนี้
เสร็จค่ะ
อันนี้นี่เราชาร์จเข้าไปเท่าไหร่ก็ลงมาก็แบบว่าเกิน half
อันเนี้ยเฉลี่ยประมาณน่าจะประมาณหมื่นสองอะค่ะ
ประมาณหมื่นสองใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ไม่เกินห้าชั่วโมงอะค่ะ
ไม่เกินห้าชั่วโมงอ๋อโอ้โหเป็นคนทำงานเร็วเนาะเนี่ยไอ้นี้ก็เช่นเดียวกันพวกนี้ก็คืออะไรอย่างงานพวก่เนี้ย
ใช
Chicano เนี่ยมีคนถามมาเยอะมากเลยเนี่ยมีพวก sugar skull มีอะไรอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยเราเรางานชิ้นนี้เนี่ยผมว่าวันเดียวไม่น่าเสร็จนะ
อ่าถ้าอย่างเงี้ยอาจจะใช้วิธีแบ่งเป็นส่วนทำอะค่ะ
โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงความเร็วของช่างแล้วเนี่ยผมว่าสองรอบน่าจะเสร็จ
ใช่
ตอนที่เราชาร์จลูกค้าเนี่ยอย่างนี้เราชาร์จลูกค้ายังไงครับ
จะคิดเป็นส่วนเหมือนกันอาจจะส่วนอยู่ที่ขนาดอยู่ที่รายละเอียดแล้วก็ขนาดอย่างหน้ารูปภาพเป็นหน้าเหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะอยู่ที่แปดพันห้าค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็น
ต่อต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อต่อส่วนหนึ่งอะค่ะ
ต่อหน้า ไซส์ เอ สี่ นะใหญ่กว่า เอสี่
ประมาณใช่
อ่ะอ่ะยกตัวอย่าง
อันเนี้ยเขารูปแฟนกับรูปลูกเขาอะค่ะ
อ่าแล้วนี่คือเราทำกี่ session นะครับ
อ่าด้วยความพี่คนนี้เขาอยากเสร็จเร็วอะค่ะ
ครับ
น่าจะไม่เกินสองรอบ
ประมาณสองรอบเต็มอกเลยแล้วอย่างนี้เราเราคิดเขายังไง
ใช่ค่ะ อ่าถ้าเป็นเต็มแผงอกอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นห้าค่ะ
ประมาณสองหมื่นห้านะแต่ก็ได้งานแบบว่าเต็มแผงอกเลยอืมแล้วอย่างเงี้ยงานอย่างเงี้ยครับงานแนวแบบว่าเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
black work เงี้ยล่ะ
เหมือนถ้าเราเหมาแขนอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่
อืม
detail อย่างเงี้ยอาจจะเฉลี่ยเริ่มต้นที่สี่หมื่นห้าแล้วก็แบ่งรอบเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สี่หมื่นห้า อืมก็คือมามาคุยกันได้เลย
ใช่ใช่
อืมก็ถือว่าราคาก็เป็น standard ทั่วๆไปเลยนะ
ไม่ ค่ะ
แล้วเราทำไมเราถึงคิดว่าเออคนเนี่ยเลือกที่จะมาสักที่นี่กันเยอะอ่ะ
น่าจะเห็นจากผลงานที่ร้านด้วยอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาก็จะบอกว่าเนี่ยเพื่อนแนะนำมาเพื่อนแนะนำคือ
อื ม อ่า
มากันหมดแล้วเลยต้องมาด้วย
โอเค งานเผาก็ทำ
ทำค่ะ
คือทำทุกแนวอ่ะมินิมอล
ใช่แนวทุกแนวจริงๆค่ะ
มินิมอลกาโหลก realistic color work ทำหมดอ่ะงานนี้อันนี้วางแบบเหมือนกันเหรอครับหรือว่าเป็นงานสักแล้ว
อ่าลูกค้าเอาเอารูปตัวอย่างที่ชอบมาค่ะแล้วก็มาทำก็หาในเน็ตในพินเนี่ยแหละค่ะพอลูกค้าเขาชอบเราก็
อ่า โอเคก็รูปนี้อันนี้คืองานที่สักแล้วอันนี้
ใช่ฮาริพิน เสร็จค่ะครั้งเดียวใช่ค่ะ
ครั้งเดียว กี่ชั่วโมงครับงานนี้
ก็เฉลี่ยพอๆกันนะคะสี่ถึงห้าชั่วโมงเหมือนกัน
สี่ถึงห้าชั่วโมงประมาณ
ใช่ไซส์ประมาณครึ่งครึ่งหลังได้ค่ะ
ช่างทำงานเร็วจริงอ่ะอย่างเงี้ยรัดฟินเนี่ย
แต่ฟิงถ้าอยู่ที่ละเอียดอันเนี้ยขาคนเลย
อ่าเอาอันนี้เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยวันนี้ ไม่มีแบบมานะเอาเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยแหละงานนี้กี่ชั่วโมงครับ
<laughs> ขออนุญาตค่ะ อันเนี้ยด้วยความที่พี่เขาก็เก็บหมดนะคะอันเนี้ยอาจจะประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงเหมือนกันอ่าด้วยความที่เล็กรายละเอียด
อืม สี่ถึงห้าชั่วโมง อ่าถ้าเกิดผมอยากได้รัดฟิงเนี่ยผมมีรูปมาเลยเท่าไหร่
ถ้าถ้าอย่างนี้เหรอคะอาจจะอยู่ที่ประมาณหกพันห้าค่ะ
หกพันห้าโอเคอ่ามาเนี่ยอะไรเนี่ย
ตัวหุ่นยนต์เหรอคะ
กาแล็กซี่ป่ะอันนี้ไอ้อะไรนะ
โรบอท
เออ robot อ่ะไออย่างงาน
แล้วก็
robot เท่าไหร่
ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะ โดยประมาณ
นี่ที่สี่พันห้านะกี่ชั่วโมง
ค่ะถ้าเป็นไซซ์ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้ประมาณ สาม ชั่วโมงได้ค่ะ
ประมาณสามชั่วโมงโอเค
ใช่ ขออนุญาตค่ะ
น่านี่ก็น่ารักดีเป็นงานจาก Pinterest มาแล้วแปะเลย
ใช่ๆ ด้วยความที่ตอนนี้งานค่อนข้างเยอะมากอะค่ะ
อืม
ทั้งในทั้งนอก คือแบบว่า แล้วลูกค้าอะเขาก็จะศึกษาดูเข้ามา แล้วก็ให้เอามา เอาโจทย์มาให้เรา
โอเค
อะไรเงี้ย
คือคือต้องยอมรับแบบว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีช่างอย่างสไตล์ขวัญ Tattoo Studio ซึ่งเยอะมากอยากได้งานนี้เอามาให้ทำได้เลยนะครับแล้วก็จะมีงานที่แบบเป็นช่างอาจจะเป็นช่างรุ่นใหม่ที่แบบเอ้ยไม่ได้เราต้องแบบว่า
ค่ะ อา <chuckles>
เป็นผลงานของเราจริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยขวัญมีความรู้สึกความแตกต่างตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าถ้าถ้าเราเลือกได้อะเราลูกค้าก็เยอะเหมือนกันเนี่ยเราอยากจะไปทางแบบ custom มีแบบ signature มีลายเซ็นเป็นของช่างเลยเองไหมหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยจริงๆการทำงาน commercial อย่างเงี้ยไม่ต้องแบบว่า custom อะไรกันมากอะไปหาแบบมาแล้วให้ช่างทำอะแล้วช่างทำได้อะเราเราชอบงี้มากกว่าไหมความแตกต่างมันเป็นไงครับ
ค่ะ ถ้าส่วนตัวขวัญน่ะ แบบลูกค้ามาจบเร็วกว่า
อืมอืม
เพราะว่าเหมือนลูกค้าเขาเลือกที่เราชอบ เขาชอบมาแล้ว
อืม
เราแค่มาทำมาแปะวางให้ขนาดที่ตำแหน่งที่สวยที่เราคุยกัน
ครับ
แล้วเราลงได้เลย แต่ถ้าการเป็นมาออกแบบหรือวาด หรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำเป็น custom เยอะๆสไตล์ช่าง
ซึ่ง
request นั่นนี่นู่น
อ่ากว่าจะคุย กว่าจะปรับเปลี่ยนแบบ กว่าจะลงตัว
ครับ
อาจจะใช้เวลามากกว่า ซึ่งลูกค้าทักมาขวัญค่อนข้างเยอะ เวลาตรงเนี้ยอาจจะไม่พอ อะไรอย่างเงี้ย
คือให้เราเลือกได้อะการทำธุรกิจของเราอะเราก็จะเลือกอย่างที่เราทำณวันนี้
ใช่
แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยความเป็นศิลปินความสุขในการทำอ่ะมันจะน้อยลงไปไหมมันก็จะเหมือนกับคนที่ทำงานออฟฟิศหรือเปล่าเงินดีจริงนะเงินดีจริงนะแต่ความสุขการที่เราได้ทำงานที่เป็นตัวตนของเราจริงๆหรือว่าที่เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นศิลปินคนหนึ่งเขาอยากจะ
อา ๆค่ะ
อยากจะนำเสนองานศิลปินเขาอะ
ถือว่าความสุขน้อยลงไหม ไม่ค่ะ เราแค่เห็นลูกค้าออกไปแล้ว happy เราก็โอเคแล้วค่ะ
อื
อืม
มโอเคเราเน้นความสุขของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ ใช่
เราไม่ได้สนอง need ของตัวเองว่าเราจะต้องทำงานในสไตล์ตัวเอง
ใช่ ลูกค้าแค่ชมเราว่าสวยเราก็ happy แล้วค่ะ
โอเคแล้วผมบอกได้เลยนะว่าอย่างเงี้ยได้ตังค์เยอะจริง
อืม <chuckles>
ก็เคยบ่นบ้างไหมแฟนเคยบ่นไหมว่าแม่งตื่นมาไม่อยากทำเลยว่ะเพราะว่าโอเคใช่เราทำงานให้คนอื่นเขามีความสุขจริงแต่ในเวลาเดียวกันเรามีความรู้สึกเราเหนื่อยอะโอ้โหสักวันหนึ่งตั้งเยอะ
ถาม ถามว่าบ่นไหม ไม่อะค่ะ อาจจะมีเมื่อย เมื่อยบ้าง แต่ถามว่าชอบทำมากกว่า
อืม โอเคโอเคก็คืออาจ่จะมีเมื่อยแต่ว่าถ้าถ้าให้เลือกได้ก็ไม่ได้บ่นแบบเออวันนี้ไม่อยากทำไม่มี
อืมใช อาค่ะ เขาก็ชอบ อาไม่มี ถ้า ถ้าเลือกที่แบบเลือกไปเที่ยวกับเลือกงาน เขาเลือกงาน <chuckles> เขา เขา happy กับตอนที่เขานั่งวาด นั่งสักเนี่ยค่ะมากกว่า
อืมอืมเอ๊ะแล้วช่างนี่เขาเรียนทางนี้มาโดยตรงหรือว่าเขามาก็คือเริ่มมาเรื่องของการสักเลย
ใช่ ถ้าเรื่องของลาย การสักเลยอะอาจจะเป็นการเรียนรู้เอง
อืม
ฝึกฝนเองเข้ามาค่ะ
อ่าโอเค
ใช่
อ่ะสุดท้ายนี่อยากให้ขวัญฝากไว้หน่อยคือคือต้องยอมรับนะช่องเราเนี่ยเน้น พวกศิลปินน่ะซะเยอะต้องยอมรับ อันนี้ผมยอมรับจริงผมก็จะพยายามไปหาศิลปินเฉพาะทาง แต่เอาจริงแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะ กว่าแปดกว่าผมกล้าพูดเลยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้มันคือร้านสักที่เป็นสไตล์นี้คือทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกแนวจริงๆอ่ะไหนลองบอกสิว่าจุดดีของการที่มาร้านอย่างเงี้ยที่ทำได้ทุกแนวมาที่ขวัญ Tattoo Studio เนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับกลับไปเนี่ยมันคืออะไร
ลูกค้าอยากได้งานอะไร หรืออยากปรึกษาเรื่องลายสัก งานแก้ งานปิดรอย หรืองานใหม่ อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทางร้านยินดีที่จะตอบหรือให้คำปรึกษาอะค่ะ แล้วก็ส่วนเราคุยกันได้
อืม
ปรับเปลี่ยนได้
อ่า
เลือกลายนู้นขยับมาตรงนี้ หรือเอาลายนี้ปนกันได้
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าก็จะ
อืม
happy กับงาน แล้วพองานสักออกมาแล้ว งานออกมาดี ลูกค้าก็ยิ่งชอบ
เฮ้ยผมพยายามทำความเข้าใจอยู่นะยกตัวอย่างง่ายๆคือบางทีใจคนเราเขาอยากได้ลายเนี้ยแต่ว่าบางทีพอไปหาช่างที่เฉพาะแนวจริงๆที่เป็นศิลปินจริงๆเขาก็ไม่ทำเออเอาตรงๆเขาไม่ทำเขาไม่รู้สึกว่าไปเอาไปเอาภาพคนอื่นมาให้เขาทำเขาไม่ทำ
อาๆ
บางทีตัวลูกค้าเองก็อาจอาจจะไม่ happy ก็ได้เพราะว่าเบ็ดเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการถูกต้องไหมเออมันก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นในเรื่องของแบบความสุขของของความเป็นตัวของช่างซะมากกว่านะฮะลูกค้าก็อาจจะแต่บางคนก็มีความรู้สึกว่าเออเขาอยากซื้อลายเซ็นของช่างเช่นงานแฟลชผมเป็นคนที่เก็บงานแฟลชผมก็ happy แหละก็ผมชอบสไตล์นี้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปแหละคนส่วนใหญ่แล้วก็คงจะรู้ตัวเองอยากได้อะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ได้เป็นคนที่สะสมรอยสักแบบ hardcore อย่างผมอะ
อาค่ะ
คนทั่วๆไปเลยอะเขาอยากได้อันเนี้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องการอันเนี้ยก็มาที่นี่นะขวัญ Tattoo Studio แล้วคุณก็ได้งานนั้นเพราะผมมั่นใจแหละอย่างงานที่เราเห็นวันนี้หรืองานที่ผมโชว์ขึ้นมาเนี่ยช่างก็ทำได้ทุกแบบจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะสักไหนดีผมขอเรียกว่าเป็นช่างที่สามารถทำงานตลาดทั่วๆไปและทำได้ทุกแนวจริงๆถ้าเกิดใครที่สนใจจะมาสักที่นี่อยู่ไหนครับ
อ่า อยู่ตลาด บี บี มาร์เก็ตค่ะ ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่
อืม
นนทบุรีค่ะ
เนาะคือกดจริงๆก็ขวัญ Tattoo Studio นี่แหละ
ได้เลยค่ะ <chuckles>
ขึ้นแน่นอนที่จอดรถมีที่จอดรถเยอะมากอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนรอติดตามสักไหนดี